แบรนด์สุภาภรณ์เริ่มต้นธุรกิจจากผลิตภัณฑ์ขมิ้นผงขัดตัวขัดหน้า ซึ่งผ่านมา 50 ปีแล้ว ผลิตภัณฑ์ขัดหน้าซองสีเหลือง มีโลโก้ชื่อแบรนด์ตัวอักษรไทยที่ชินตา ก็ยังคงครองใจตลาดจนถึงวันนี้ แบรนด์สุภาภรณ์พัฒนาคุณภาพต่อเนื่อง นำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ และส่งผ่านการบริหารมาอย่างทายาทรุ่นที่ 2 และรุ่นที่ 3คุณอัครเรศสุขตลอดชีพ หรือคุณมะตูม ทายาทรุ่นที่ 3 จบปริญญาโทด้าน International Development จากประเทศออสเตรเลีย หรือการพัฒนาระหว่างประเทศ ทำให้มีความรู้ความเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์กับแผนขยายธุรกิจในการรุกตลาดต่างประเทศ และได้มอบหมายให้ดูแลธุรกิจเครือสุภาภรณ์แต่ทันทีที่ก้าวเป็นผู้บริหารก็เจอโจทย์ยากในการประคองธุรกิจในสถานการณ์โควิด
รุ่น 2 กับรุ่นแรกเนี่ยเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมาก ผ่านหลายวิกฤตมามาก ยิ่งกว่าเราอีก แต่เราก็ challenge นิดนึงเพราะว่าเรามานั่งปุ๊บ 2 อาทิตย์โควิดมาเลยเหมือนมารับน้องอะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ challenge นะครับปัญหามันมาแล้วเรามองที่ต้นเหตุก่อน แล้วต้นเหตุเราคืออะไรอ๋อรายได้ใช่ไหมรายได้เราจะไม่มั่นคงจากทางร้านค้าแล้ว เพราะเนื่องจากแบบโควิดไปเก็บตังค์คู่ค้าไม่ได้ ร้านค้ายี่ปั๊วก็ปิดบางทีน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เอ้ยอย่างนั้นเราก็ต้องหาช่องทางใหม่ๆ แค่นั้นเอง มันคือ simple มากเลยนะพอเรามองที่ต้นเหตุ เรามองว่าเรามีอะไรอะตอนนี้เรามีหน่วยรถเอง เรามีโรงงานเอง เรามีแบรนด์ที่แข็งแรง เรามีคู่ค้า ทีมงานที่มีศักยภาพเราก็มีนี่ ทำไมเราไม่ตีตลาดต่างประเทศมากกว่านี้ ลุงก็เลยได้income จากตลาดต่างประเทศมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรับผลิตสินค้า OEM หรือว่าเอาแบรนด์ในเครือสินค้าไปขายต่างประเทศเอง ก็เลยได้ตลาดใหม่ๆตรงนี้มาด้วยครับผม
ในวัยเพียง 29 ปี การก้าวเข้ามาเป็น CEO บริษัท ดูแลธุรกิจที่ดำเนินมากว่า 50 ปี ความท้าทายอันดับแรก คือในการบริหารพนักงานที่อยู่กับบริษัทมาอย่างยาวนาน และคนรุ่นใหม่ ให้สามารถทำงานร่วมกัน และมองเป้าหมายเดียวกัน
Gen 3ความยากนี่อย่างแรกเลยคือการ combine นะครับผม พนักงานที่เขาอยู่มานานรุ่นเก่ากับพนักงานรุ่นใหม่ ให้สามารถร่วมงานด้วยกันได้ ครับผมอันนี้ก็คือเป็นความ challenge อีกอย่างหนึ่งนะครับ culture ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมการร่วมงานก็อาจจะแตกต่างกันไป skill ความถนัดก็แตกต่างกันเด็กรุ่นใหม่จะเก่งคอมใช้ อีเมลใช้ระบบ cloud ได้ดีกว่า รุ่นเก่าเนี่ยก็จะมีความชำนาญในความเป๊ะกระดาษตัวเลขจะเป๊ะกว่าประสบการณ์เยอะกว่า เราก็มีการสอนงานเอา gen เอาเด็กพนักงานรุ่นใหม่เนี่ยมาสอนเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับรุ่นเก่า แล้วพนักงานที่อยู่กับเรานานๆที่มีประสบการณ์รุ่นเก่าเนี่ย มาสอนงานเด็กรุ่นใหม่ ก็มีการสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวร่วมงานกันได้ดี
การเป็นผู้บริหารอายุน้อยทำให้คุณมะตูมต้องพิสูจน์ตัวเองในหลาย ๆ ด้าน นอกจากต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพนักงาน ยังต้องสร้างความน่าเชื่อถือกับคู่ค้า และพิสูจน์ฝีมือให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารรุ่น 1 รุ่น 2 และสิ่งสำคัญก็คือเปิดใจรับฟังและเคารพความเห็นต่าง
มีหลายครั้งนะครับที่ตุมคิดไม่ตรงกับผู้ก่อตั้งคุณสุภาภรณ์หรือว่าผู้บริหารรุ่น2คุณอรพันธ์อย่างเงี้ยบางทีเราก็คิดไม่ตรงกันแต่เราก็หาจุดกึ่งกลางอย่าคิดว่าฉันเป็นเด็กเก่งรุ่นใหม่มาไม่ฟังรุ่นเก่าไม่ได้แต่ก็ต้องมี จุดยืนของตัวเองเหมือนกันเพราะบางคนเนี่ย ไม่มีจุดยืนของตัวเองเพราะไม่นั้นคุณก็มาบริหารเพื่ออะไรถ้าเกิดคุณไม่ได้มีไอเดียใหม่ๆหรือว่าไม่ได้มีจุดยืนที่ชัดเจนการที่เรามีทั้งผลงานด้วยไปให้ทางบอร์ดได้เห็นว่าเอ้ยเราสามารถทำยอดขายเพิ่มได้นะเราคิดกลยุทธ์ใหม่ๆตลอดอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับอันนี้ก็อีก challenge หนึ่งเลยเพราะนอกจากตุ้มดู marketing แล้วเนี่ยตุ้มดู sales เองด้วยบางช่องทางแล้วคู่ค้าใหม่ๆเขาก็เวลาเขา expect CEO เขาต้อง expect เราว่าเราไม่ได้เป็นบริษัทใหม่ถ้าเป็นบริษัทใหม่เนี่ย expect แล้วว่า CEO ต้องเด็กกว่าสักปี2ปีเนี่ยเพราะตอนนี้ทุกคนก็เป็น CEO กันหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เนื่องจากเรามาจากเครือบริษัทที่เปิดมานานนะครับมีอายุกว่า50 กว่าปีเนี่ยคนก็ expect ว่าต้องดูโอ้โหอายุเยอะแล้วโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ต้องพูดให้เขาเห็นครับเหมือนกันว่า เราคุยรู้เรื่องนะเรามีประสบการณ์นะถึงอายุเรายังจะน้อยแต่ประสบการณ์งานเราเนี่ยก็ไม่ได้น้อยมาก ก็กลับมาที่เมนหลักว่าเราต้องพิสูจน์ให้คู่ค้าเห็นว่าเราเตรียมตัวมาดีนะทุกคำที่ออกจากปากเราไปอ่ะมันต้องเชื่อถือได้มันต้องมีคุณภาพจริงๆไม่ใช่พูดมีแต่น้ำที่สำคัญคำพูดต้องเป็นคำพูดสัญญาเราต้องทำให้ได้ตรงต่อเวลาพวกนี้ครับมันเป็นยิ่งกว่าลงมาจากรถแพงๆอีกบางคนต้องลงจากรถแพงๆเราไม่ใช่เลย ตัวเราเนี่ยแหละคือเป็น branding ที่ดีที่สุดคำพูดของเราเนี่ยแหละทำให้คู่ค้าของเราเชื่อถือเรามากที่สุด mindset ของตุ้มตุ้มตื่นมาทุกวันเนี่ยเรามี pressure อยู่แล้วเพราะเราดูหลาย scale นะครับผม ตุ้มต้องพยายามเคลียร์ mindset เลยว่าวันนี้เนี่ยฉันต้องทำให้ได้นะเราจะมี list เลยว่าวันนี้ตุ้มต้องทำ3อย่างนี้ให้เสร็จเราทำ3อย่างนี้เสร็จได้แล้ว happy แล้ว ทุกวันต้องทำให้ได้ดีที่สุดนะครับผมแต่ว่าก็ต้องมีวันพักบ้างสิ้นเดือนเนี่ย ถ้าเราเป็นพนักงานปกติเราจะ happy เราได้เงินเดือนใช่ไหมครับแต่พอเราเป็นนายจ้างขึ้นมาเราต้องดูการเงินมากขึ้นด้วยเนี่ย เราก็เอ้ยมันต้องพอนะมันต้อง generate พอนะมันก็มีเรื่องเครียดเยอะตุ้มก็พยายามจะแบบ relax มากกว่านี้ครับผมพยายามคิดน้อยลงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันใหม่มันต้องเป็นวันที่ดีผมจะบอกตลอดว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นวันที่ดีกว่านี้ตุ้มต้องทำได้ทุกอย่างมีทางออกตลอดปัญหามีไว้ให้แก้ซึ่งจริงๆครับทุกปัญหาแล้วก็ค่อยๆแก้ทีละจุดครับผม
เป้าหมายการสร้างความเติบโตให้กับเครือสุภาภรณ์ภายใต้การบริหารของทายาทรุ่นที่ 3 คือการสร้างความมั่นคงให้กับบริษัทและพนักงานให้ดำเนินธุรกิจไปอย่างยาวนาน โดยยังคงแกนกลางของแบรนด์สุภาภรณ์คือรักษาคุณภาพและชูสมุนไพรไทยให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ